อร่อยมากๆ วันนี้นะครับ CIY จะพาทุกคนไปทำซอสของสปาเกตตี้ที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตมากในโลกใบนี้นะครับ และคนไทยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือสปาเกตตี้ซอสโบโลเนสนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโด่งดังมากๆนะครับ เริ่มต้นเลยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าซอสนี้นะครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองโบโลญญานะครับ ประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ เมืองนี้มีขึ้นชื่อเลยว่าเป็นถิ่นที่มีอาหารอร่อยเป็นอย่างมากเนาะ ซอสตัวนี้เป็นซอสพาสต้าสไตล์แบบซอสเนื้อมะเขือเทศผสมกันนะครับ วันนี้จะทำมาให้ดูว่าทำแบบโฮมเมดทำยังไง ทุกอย่างเป็นส่วนผสมที่แบบสดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับส่วนผสมเดี๋ยวอธิบายก่อนนะฮะส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยก็มีผักที่เป็นพื้นฐานก็คือหอมใหญ่แครอทเซลเลอรี่นะแล้วก็จะมีส่วนผสมของเนื้อมะเขือเทศลงไปผสมด้วยนะครับเนื้อสัตว์ที่เขาใช้ก็คือจะเป็นเนื้อผสมกันระหว่างเนื้อวัวบดแล้วก็เนื้อหมูบดนะครับในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะเอาเนื้อวัวล้วนก็ได้ หรือว่าจะเอาเนื้อหมูล้วนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อเนาะไปจัดกันตามชอบนะครับอ่าเริ่มต้นกันเลย เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรก่อนดีนะ เออต้มมะเขือเทศก่อนนะครับใครบอกนะ มะเขือเทศนะครับแนะนำว่ามะเขือเทศของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีความหวานฉ่ำแดงกว่ามะเขือเทศไทยเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกมะเขือเทศเนี่ยอย่าไปสนใจความสวยของมันตึงของมันนะเราจะเอามะเขือเทศแดงๆสุกๆนะครับมันก็จะได้มะเขือเทศที่มีความใกล้เคียงกับฝรั่งมากกว่านะครับอ่ะวิธีการก็คือเราจะลอกเปลือกทั้งหมดเอาเม็ดออกใช้แต่เนื้อมาสับการลอกเปลือกมะเขือเทศเนาะต้มน้ำเดือดเราจะลวกให้เปลือกเขาร่อนแล้วเราก็จะใช้แต่เนื้อได้นะฮะ วิธีการอย่างนี้เดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนนะเราจะเจาะเอาขั้วออกปึ๊บ ขั้วออกมา จากนั้นน่ะที่ก้นนะฮะหั่นบากเป็นกากบาทอ่ะแค่นี้เองเตรียมเอาไว้ ตูดเป็นอย่างนี้หัวเป็นอย่างนี้นะครับเราจะนำมะเขือเทศของเราลวกในน้ำเดือดจัดๆเลยใช้เวลาลวกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิระหว่างทางเนี่ยอย่าลืมเอาอ่างน้ำแข็งลงมาด้วยเราจะหยุดสุกมะเขือเทศของเรานั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะหย่อนลงลวกเลย จับเวลาหนึ่งสองสามสี่ห้า ติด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 อุ้ยมันได้แล้วนี่หว่านี่นะครับเราจะเห็นว่าผิวที่เราบากเอาไว้มันร่อนออกนะฮะมะเขือเทศเราเปลือกร่อนแล้วช็อกน้ำแข็งแบบนี้แวบให้เขาไม่สุกลึกไปถึงข้างในนะครับพักมะเขือเทศไว้ก่อนหม้อต้มมะเขือเทศเนี่ยเอาไปลวกเส้นต่อนะครับไม่ต้องทิ้งน้ำ ผิวของมะเขือเทศนะครับจะร่อนออกมานี่เนี่ยเห็นปะสีสวยมากถ้าเราต้มนานกว่านี้นะครับเนื้อที่เราจะใช้มันจะยุ่ย ไม่สวยเลยผิวมะเขือเทศเราจะไม่ใช้เพราะฉะนั้นเราทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็เม็ดเราก็จะไม่ใช้เพราะฉะนั้นเราจะหั่นมะเขือเทศออกเป็นสี่ส่วนเนาะเอาเม็ดออก แล้วเราก็จะสับเนื้อมะเขือเทศเตรียมเอาไว้ ต่อไปนะครับเราจะปั่นสามเกลอของเราให้พอหยาบนะครับปกติซอสของฝรั่งเนี่ยก็จะมีส่วนผสมก็คือหอมใหญ่แครอทเซลลอรี่นะครับเป็นหลักเลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะนำไปปั่นเนี่ยเราต้องมาหั่นหยาบช่วยเขาด้วยหอมใหญ่เราใช้หนึ่งหัวนะฮะ แครอทนะครับครึ่งหนึ่ง เราก็จะ หั่น หยาบก็คือหั่นสักสี่แล้วกัน เราก็หั่นขวางไป นี่ ว้าย แครอทหกสามเกลือที่เหลือก็คือ celery นะครับ celery เนี่ยใช้สองก้านถ้าเราต่อกันมันจะได้เป็นสองก้านพอดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมเอามีดปอกผลไม้ปอกเปลือกเขาด้วยเพราะว่าใยของเขาเนี่ยจะเหนียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มาแล้วเราก็จะ นำมาหั่นหยาบ เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มี food processor แบบนี้นะครับสับไปเลยสับให้มันละเอียดทุกชนิดนะใช้ได้เหมือนกันจากนั้นเราตั้งกระทะเลยนี่คือเริ่มต้นของการทำซอสแล้วนะครับเราจะนำน้ำมันลงนะฮะ ผัดไปเลยนะครับ ให้เขาสุกหอมแล้วก็ระหว่างนี้เราปรุงเกลือเล็กๆไปเรื่อยๆ พอสุกหอมแล้วนะครับเนื้อสัตว์นะครับสับละเอียดเนาะบดละเอียดเลยนะครับใส่ลงไปได้เลยทั้งเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูหรือว่าใครจะเป็นเนื้อชนิดเดียวได้เลยนะครับแล้วเราก็จะผัดให้สุก เมื่อเนื้อของเราสุกนะครับเครื่องสมุนไพรกระเทียมลงไป แล้วก็มีโรสแมรี่แห้งปาบใบไทม์แห้งปาบมีออริกาโนแห้งปาบ ผัดนะครับให้เครื่องหอมเลยเมื่อหมูนะครับและเครื่องต่างๆของเรานะครับแห้งดีนะเดี๋ยวเราจะใส่ tomato paste หรือว่ามะเขือเทศเข้มข้นลงไปด้วยนะฮะหนึ่งก็จะให้สีสันที่สวยงามเนาะสองก็คือจะให้รสเปรี้ยวของมะเขือเทศด้วย นะครับเราจะผัดตัว tomato paste ก่อนเลย ดูถึงตรงนี้นะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับไปติดตามสูตรวัตถุดิบโดยละเอียดนะครับได้ที่ krua dot co เว็บไซต์เลยนะครับและอย่าลืม subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับอาหารดีๆนะคะและสูตรอีกเยอะแยะมากมายด้วยนะนี่หอมมากๆนะตอนนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเติมแป้งลงผัด เล็กน้อยนะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผัดเพื่อที่จะทำให้ซอสเขาเนี่ยมีความข้นเล็กๆเวลากินกับเส้นจะได้เกาะเส้นดีเนาะอาหารฝรั่งเนี่ยต่างจากอาหารจีนนะครับตรงที่ว่าเขาจะเอาแป้งไปผัดก่อนเลยนะฮะในขณะที่อาหารจีนเวลาทำข้นเนี่ยจะใส่แป้งละลายน้ำลงไปทีหลังเนาะ อาหารฝรั่งอย่างนี้นะครับต้องเติมไวน์แดงลงไปหน่อยในการปรุงอาหารนะฮะ ไวน์แดงก็จะให้รสชาติอีกมิติหนึ่งเราใส่ลงไปนะครับเคี่ยวให้แอลกอฮอล์เขาหายก่อนนะแล้วจะทำให้อาหารเนี่ยกลมกล่อมมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่แอลกอฮอล์ในอาหารนะครับจริงๆจีนญี่ปุ่นฝรั่งเนี่ยเขาใส่กันหมดเลยนะครับแต่อาหารไทยจะใส่น้อยเนาะญี่ปุ่นเราจะเจอสาเกใช่ไหมครับถ้าเป็นจีนก็เจอเหล้าจีนอยู่แล้วฝรั่งเนี่ยใส่สารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นไวน์แดงไวน์ขาวบรันดีคอนยักเขาใส่หมดเลยบางทีใส่เบียร์ด้วยเนาะเราก็เห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ใส่แอลกอฮอล์ไปหน่อยจะทำให้มันดีขึ้นเยอะแล้วสีก็เปลี่ยนเห็นไหมทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนหมดเลยอะ เมื่อเราผัดส่วนผสมของซอสโบโลเนสนะครับทั้งหมดแล้วนะสิ่งที่เราต้องเติมไปตอนสุดท้ายก็คือว่าน้ำสต๊อกนั่นเองนะเราจะเติมน้ำสต๊อกไก่ก็ได้หมูก็ได้เนื้อก็ได้นะครับลงไปเคี่ยวนะน้ำสต๊อกเนี่ยจะทำหน้าที่ที่จะเคี่ยวรสชาติทุกอย่างให้มันเข้ากันนะให้ความหอมกลมกล่อมรสชาติดีๆของส่วนผสมทั้งทุกอย่างเนี่ยมันกลมกลืนเข้ากันทั้งหมดเลยเราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับให้ผักสุกนุ่มมุ่มหมดเลยเข้ากันได้ดีมากแล้วเราจะเติมพวกสมุนไพรอย่างใบ bay leaf แบบนี้ลงไปด้วยนะครับแล้วก็มีสมุนไพรสดอย่างก้านโหระพาอย่างเงี้ยใส่ไปได้ใส่ไปเคี่ยวด้วยถึงเวลาเอาออกนะ เส้นสปาเกตตี้นะครับเกลือนะครับใส่ไปเกลือก็ใส่เยอะนิดนึงให้มันมีความเค็มปลาแรมแล้วก็เส้นเราก็บิดลงไปแวบ เราต้องลวกเส้นให้เป็น al dente หมายความว่าเราจะต้องลวกให้เขาพอดีพอดีนะครับเราจะจับเวลาเมื่อเขาจมน้ำนะฮะใช้เวลาลวกประมาณ แปดถึงเก้า นาทีนะแล้วก็คนอิตาเลียนเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะไม่ล้างเส้นนะครับหลังจากที่ลวกแล้วเนี่ยจะคีบเส้นเนี่ยไปผัดกับซอสทันทีเลยถ้าเราจะเก็บเอาเส้นเอาไว้ยังไม่ใช้ทันทีเนี่ยเอาเส้นไปผึ่งในถาดเนาะเขาน้ำมันมะกอกแต่เราไม่ไม่ล้างนะครับให้เขาค่อยๆเย็นตัวไปนะอ่าแค่นี้เองเดี๋ยวเราจับเวลาลวกเส้นตอนนี้นะครับซอสเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับเราจะเอาสมุนไพรที่เราใส่ไปออกอย่างเช่นโหระพา นี่นะแล้วก็ใบเบลีฟนะครับ นี่แหละแล้วเราก็จะชิมรสชาติชิมรสก่อนเลย มาถูกทางแต่ยังอ่อนอยู่มาก เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ให้เขาเค็มนำนิดนึง จากนั้นก็จะตัดด้วยน้ำตาลหน่อยนึง เพราะว่ามะเขือเทศของฝรั่งเนี่ยจะมีรสชาติที่หวานของเราเนาะ เกลือ ตัดน้ำตาลนิดเดียวนะครับ ผมจะใส่ไปแค่ช้อนชา ช้อนชาเดียว นิดเดียว ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แล้วก็สุดท้ายนะครับ ปิดไฟใส่เนยสดเข้าไป นี่ นี่แหละ คนให้เนยเขาเข้ากันดีกับซอส นี่แหละคือซอสโบโลเนสแบบโฮมเมดนะครับ หลายคนเห็นแบบนี้นะ บอกเลยว่า เฮ้ย มันมีคล้ายๆกับอะไรวะ มันคือซอสเนื้อนั่นแหละครับ ที่เราก็สามารถเอาไปใช้หลากหลายเนาะ ใช้เป็นซอสลาซานญ่า เราก็จะเห็นซอสตัวนี้แหละ เป็นซอสโบโลเนสแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปเป็นซอสอย่างอื่นสามารถได้เลยเนาะ อร่อยมากๆ เวลาเรา ทำต่อที่เนี่ย เราก็สามารถตักซอสเนื้อลง เตรียมพร้อมไปก่อนได้นะ เมื่อเส้นเราได้แล้วนะครับ คีบเส้นลงผัดกับซอสนั่นเองนะ เส้นร้อนๆนะครับ ลงอย่างนี้เลย ปุ๊บ ผัดซอสให้เคลือบทั่วเส้นดีนะ ใส่โหระพานะครับ เพิ่มกลิ่นให้กับโบโลเนสของเรา นี่เลยน่ากินสุดๆ แล้วก็ จบด้วยนะครับ พาเมซานชีสขูดอย่างนี้เลย นี่โบโลเนสฝีมือเรานะครับ บอกเลยว่า น่ากินมากวันนี้ ม้วนม้วนม้วน โฮมเมดนะครับ ตั้งแต่มะเขือเทศ ยันซอสทุกอย่าง อร่อย al dente เลยครับ เส้นนะครับ ซอสเนี่ย เข้มข้นนะครับ หลายคนเจอซอสแบบนี้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันมีแต่เนื้อสัตว์เนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคนดูขั้น ถ้าทุกคนดูขั้นตอนการทำนะครับ จะเห็นเลยว่าผักเยอะมาก เครื่องสมุนไพรหอมๆเนี่ยเต็มไปหมด ทำทีเดียวนะครับ ได้หม้อใหญ่ สามารถที่จะกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แบบอร่อยมากๆ เพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับ อยากทำพาสต้าหรือสปาเกตตี้โบโลเนสบ้างนะครับ ก็ไปดูสูตรเต็มๆได้ที่เว็บไซต์ krua dot co เนาะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเรามีรายการใหม่แล้วก็คือครัวพอดแคสต์นั่นเองนะครับ ติดตามได้ช่องทาง YouTube Spotify นะครับ แล้วอย่าลืมว่าผมทำง่ายๆแบบนี้ได้ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน Cook it yourself นะครับ